สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชพี่น้องพาสมาชิกอินดีมทีมไฟป่า เข้าร่วมส่งคลิปเสียงฝึกซ้อมชวนคนเพื่อคุยสามสายค่ะ ขออนุญาตให้สมาชิกได้แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สมปองพันเพชรค่ะ รหัสสมาชิก หกหกศูนย์ศูนย์หกหกห้าแปดเก้า ค่ะ
หัวข้อในวันนี้คือชวนคนที่รู้จักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณน้อง จำพี่แหม่มได้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ น้องบันทึก น้องบันทึกชื่อพี่ไว้จำได้ค่ะพี่ พี่เป็นลูกค้าน้อง
ค่ะวันนี้สั่งดอกไม้หน่อย
โอ้ยยินดีเลยค่ะ ใช้อะไรเอ่ยคะ ช่อกระเช้าแจกันพวงหรีดคะ
เอาช่อค่ะ ช่อยาวนะ ดอกสีขาวกับสีแดงเหมือนเดิมค่ะ
โอเคค่ะ เอาราคา หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมไหมคะพี่
ได้ค่ะ
ค่ะ พี่รับวันไหนดีคะ
พรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะ ประมาณสี่โมงเย็นเดี๋ยวพี่เข้าไปรับ
ได้เลยค่ะ พี่โอนเงินเลขที่บัญชีเดิมเลยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อืม โควิดเป็นยังไงบ้าง ร้านดอกไม้
โอ้โหพี่บอกเลยว่าเงียบเงียบ
โอ
<laughs> เงียบมากค่ะ เพราะว่าดอกไม้เหมือนคนไม่ค่อยคนไม่ค่อยใช้กันนะคะพี่ มันเป็นของไม่จำเป็นเนาะเขาก็เลยเหมือนเขารัดเข็มขัดอะค่ะ ก็เลยขายไม่ค่อยได้เอาจริงๆเงียบมากค่ะ
อือหือ
ตอนนี้ก็กำลังเครียดๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าน้องเอ่อน้องมีลูกจ้างเนาะลูกจ้างมันเป็นรายจ่ายประจำอะค่ะที่น้องต้องจ่ายเขาทุกเดือนแต่มันไม่มีงานเข้าพอไม่มีงานเข้าก็เหมือนกับว่าตอนนี้เริ่มควักเนื้อแล้วค่ะพี่
อือหือ อืม งั้นเวลาที่น้องว่างๆ ไม่ได้จัดดอกไม้เนี่ยทำอะไรอยู่เอ่ย
ก็ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะก็เล่นเฟซเล่นไลน์แล้วก็ดูแลในร้านเนี่ยแหละค่ะพี่
อืมงั้นดีเลย พี่มีงานตัวหนึ่งธุรกิจตัวหนึ่ง เป็นเป็นธุรกิจที่อาจจะมีรายได้ ดีกว่ารายได้ที่เราทำงานประจำอยู่ค่ะ
มันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ธุรกิจเครือข่ายค่ะ
ธุรกิจเครือข่าย
จะเป็นเครือข่ายสมัยใหม่
พี่เครือเครือข่ายนี่ต้องออกไปทำงานข้างนอกป่ะน้องทิ้งร้านไม่ได้นะคะ
อ๋อไม่ค่ะตัวนี้เป็นธุรกิจเครือข่ายตัวนี้ตัวใหม่เป็นธุรกิจเครือข่าย New Normal ที่เราไม่ต้องออกนอกบ้านใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวใช้เน็ตมือถือของเราทำงานได้เลยค่ะ ศึกษาเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตเลยจ้า
อ๋อ อ๋อคือหมายถึงว่าทำงานออนไลน์เหรอคะพี่
ค่ะทำงานออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
พี่พี่แต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าหนูเห็นเขาโฆษณากันเยอะเลยของพี่บริษัทอะไรคะเคยมีพอดีว่าเคยมีคนมานำเสนออยู่แต่หนูไม่รู้ว่าบริษัทเดียวกันหรือเปล่า เผื่อจะเคยฟัง
อ๋อเป็น ชื่อบริษัทอินดีมค่ะของคุณก้อง รายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะเคยรู้
อ๋อ
เคยรู้ไหม
อ๋ออ๋อน้องรู้จักคุณก้องค่ะแต่ยังไม่เคยศึกษาว่าเขาทำธุรกิจเครือข่ายนะเนี่ยเอ้าคุณก้องเขาน้องเป็น เอฟ ซี เขาเลยนะแต่น้องไม่รู้นะเนี่ยว่าเขาทำเครือข่ายเอ๊ะทำไมน้องตกข่าวไปได้ยังไงเนี่ย
โอเคงั้นดีเลย เอาอย่างนี้แล้วกัน ให้ให้พี่แหม่มขอ ไอ ดี ไลน์หน่อยเพราะว่าเรามีแต่เบอร์โทรกันเนาะยังไม่ได้มีไลน์กันเพื่อที่พี่แหม่มจะส่งคลิปส่งข้อมูลของบริษัทให้น้องได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อเผื่อพี่จะคุยกับน้องแล้วก็ได้เชื่อมต่อกับเอ่อคนที่พาพี่ทำคนที่แบบเป็นโค้ชที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงของพี่อ่ะเพราะว่าพี่ก็ยังทำไม่ได้นานโอเคไหม
อ๋อ อ๋อพี่เราจริงๆเรามีไลน์กันแล้วนะเพราะว่าน้องเคยเมมเบอร์พี่อะค่ะหรือไม่งั้นพี่ลองเมมเบอร์โทรอันนี้ของน้องอีกรอบนึงไลน์จะเด้งเลยนะพี่นะ
โอเคเบอร์นี้เลยเนาะเบอร์ที่เราโทรคุยกันนี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่เออก็น่าสนนะพี่ลองส่งข้อมูลมาให้น้องศึกษาก่อนก็ได้ค่ะแล้วถ้าหากว่าน้องสนใจเดี๋ยวน้องทักกลับไปเดี๋ยวน้องจะขอศึกษาก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วน้องก็เป็น
โอเค
เอฟ ซี คุณก้องอยู่
ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่จะส่งข้อมูลให้ตั้งแต่ว่าบริษัทเราเป็นยังไงถูกกฎหมายไหมมีผู้บริหารกี่คนประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะงั้นพี่พี่เอ่อเมมเบอร์แล้วก็ส่งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องตอนนี้น้องกำลังว่างน้องจะได้ดูเลย
โอเคเดี๋ยวพี่จัดการส่งให้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ที่แนะนำธุรกิจให้อะค่ะ
โอเคเราจะได้จับมือแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันเผื่อว่ารายได้ตัวนี้จะมา support เอ่อร้านดอกไม้ของเราได้ด้วยจ้ะ
อ่ะค่ะได้ค่ะพี่โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวน้องขออนุญาตทำงานต่อก่อนนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ